ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนายปัญญาพิวัฒน์วงศ์สิงห์ครับ ชื่ออาหรับชื่อหมวดอินดี้
เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
เรียนอยู่ใน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เรียนอยู่ในสายศิลป์อาหรับครับ
อ่าอยู่ทำไมมากี่ปีแล้วคะ
ทมิตมาแล้ว สิบเอ็ด ปีครับ รักผมชอบผมเชื่อใจในตัวผมเบอร์หนึ่งครับ
สลามอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนายโซเฟียนมามะ ชื่ออาหรับชื่อโซเฟียนครับ
เอ่อ ไม่ทราบอยู่ในระดับชั้นไหนคะ
อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ สายวิทย์คณิตครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าตอนนี้โรงเรียนธรรมิสลามท่าอิฐได้มีการจัดตั้งสภาชูรอใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอยู่เบอร์สองครับ
ชูนิ้วหน่อยค่ะ สลามอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออานนท์บินเซาะครับ ชื่อภาษาอาหรับว่าอับดุลกอฟฟาร์
เอ่อ เรียนอยู่ชั้นไหนเอ่ย
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ
สายอะไรคะ
สายศิลป์ภาษาอาหรับครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าตอนนี้โรงเรียนธรรมิสลามท่าอิฐมีจะการจัดตั้งสภาชูรอใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับใช่
ไม่ทราบว่าอยู่เบอร์ไหนเอ่ย
เบอร์สามครับเบอร์สาม
ชูนิ้วหน่อยค่ะ ค่ะ อ๋อสลามอะลัยกุมค่ะ
ว่าอะลัยกุมุสสลามครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรอะคะ
ชื่อปียนัทลามอครับ ชื่ออาหรับอาริฟ แต่ว่าทุกคนจะรู้จักว่าอับรอสมากกว่า
อ๋อ ตอนนี้ศึกษาอยู่ในระดับชั้นไหนคะ
อยู่ม ห้า ครับ สายศิลป์อาหรับ
อ๋อ แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้โรงเรียนธรรมิสลามนี่มีจัดตั้งสภาชูรอใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าอยู่เบอร์ไหนเอ่ย
อยู่เบอร์สี่ครับ
ค่ะ